โอ้ยางมะตูมสวยงาม น่าทานมากทุกคน อาหารวันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ไม่ปลูกมะเขือปีนี้นะ เพราะว่าปีที่แล้วอะมะเขือพวงตุนากิอะไม่กลัวอะไรเลย ไม่กลัวเลย เป็นมิตรกับสัตว์ทุกชนิด ให้ดูความเสียงกรอบ อุ้ยเสียงมันกรอบมากทุกคน อ่า นี่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตูนจะพาทุกคนมาทำพายครีมข้าวโพดกันนะคะ เราจะทำแบบง่ายๆนะทุกคน มันจะใช้นมทั้งหมด สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ ประมาณนี้ ใส่เกลือลงไป ประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ใครจะใช้น้ำตาลก็ได้นะคะทุกคน แต่ตูนจะใช้เป็นน้ำผึ้งแทน จะใช้ประมาณ หนึ่งช้อนครึ่งประมาณนี้นะคะ เพิ่มเพื่อความหวาน จากนั้นก็ใส่ข้าวโพดลงไป เดี๋ยวเราค่อยคนทีเดียว แล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน เราตั้งไฟกลางๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ จากนั้นใส่เนยประมาณ ยี่สิบ กรัมนะคะ คนเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มหนืด ตุนจะเพิ่มแป้งลงไปอีกนะคะทุกคน เริ่มหนืดแล้วนะคะทุกคน คนเรื่อยๆเลยนะ ตุนใช้แป้งทั้งหมด สองช้อนโต๊ะกว่าๆนะคะ รวมกัน ถ้าใครมีแป้ง แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันจะดีมากๆนะคะทุกคน ถ้าใครมีแป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็ใช้แป้งสองตัวนั้นไปนะคะ หนืดประมาณนี้ได้แล้วนะทุกคน ประมาณนี้ ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนแล้วก็เข้าตู้เย็นนะคะทุกคน โอเคประมาณนี้พอ โอเค แล้วตุนก็จะใส่ไส้ลงไป ก็ เราก็ ปิด จากนั้นตุนก็จะ กดนะคะตัวข้างๆเขา ให้แน่นขึ้น ใช้ส้อมนะคะกด จากนั้นบากนิดนึงนะคะของตุนตุนจะบากนะใครไม่บากก็ได้นะ แล้วก็ทาไข่แดง ให้ทั่วเลย แล้วเราจะเข้าอุณหภูมิที่ สองร้อย องศาเป็นเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ น่ากินมากเลยทุกคนดู มีไส้ทะลักมานิดนึง ใส่ไส้เยอะไป อันเล็ก พายเราน่ากินไหมทุกคนพายข้าวโพด ต่อไปเราจะทำไข่ต้มยางมะตูมกันนะคะ น้ำเริ่มจะเดือดเราก็ใส่ไข่ลงไปนะ อย่าใส่ตอนน้ำเดือดจัดนะคะ ไม่งั้นไข่แตก ประมาณนี้ แล้วเราก็ตั้งไว้ แปด นาทีนะคะ ที่ไฟกลางๆ หลังจากเรามะเขือแช่น้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะปอกกันนะคะ เราแช่น้ำเย็นนะทุกคนมันจะปอกง่ายมาก ก็ปอกเปลือก นี่ นี่นะคะ ส่วนไข่ไก่ก็เหมือนกันนะคะ ตุนเอาน็อกน้ำเย็นไว้สักพักหนึ่งละ เราก็ปอก ทำแบบนี้นะคะทุกคน เนี่ยเขาจะปอกได้สวยมากเลย ถ้าเราเอาไว้ให้เขาเย็นนะคะ แบบน็อกแบบน้ำเย็นจัดนะทุกคน เป็นท่อนแบบพอดีคำ เดี๋ยวให้ดูไข่ต้มเรานะคะ โอ้ยางมะตูมสวยงาม นี่นะคะ เดี๋ยวน้ำราดเราจะทำแบบง่ายๆนะคะ ตูนจะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ โอ้ เคี่ยวกับ เคี่ยวกับน้ำปลานะคะ ใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ ต่อไปก็ใส่หมูสับนะคะ นิดเดียวไม่เยอะหมูสับ ประมาณนี้นะคะ แล้วตูนก็จะทำแบบประยุกต์นะคะ ใครจะใส่หอมก็ได้นะ ใครจะใส่หอมสดก็ได้นะ แต่ตูนมีหอมดองนะคะ จากคุณแม่คุณแม่อากิให้มาเพียบเลย ตูนก็จะใช้อันนี้นะคะ น้ำหอมดองผสม เพิ่มความเปรี้ยวไป จากนั้นก็ใส่เนื้อ หอมดองกับตัวพริกลงไปนะคะ น่ากินมากเลยทุกคน ตัวมะเขือเผา ยำมะเขือเผาตุนแยกน้ำนะคะ น้ำราดตุนจะยังไม่ยะไม่ราดเลยเดี๋ยวให้คุณพ่อบ้านเขาตักเอานะคะ ใส่กระดูกอ่อนลงต้ม อันนี้ตุนเอาออกจากฟรีซนะ ใส่ผงกระเทียมลงไปเล็กน้อย ใครจะตำกระเทียมพริกไทยใส่ก็ได้นะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีแต่ตุนเอาง่ายๆนะ ตุนก็จะใส่ผงกระเทียมนะทุกคน พริกไทย จากนั้นก็เคี่ยวเขานะคะ ต่อไปก็จะใส่ มะระลงไปนะคะ ปรุงรสด้วย น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ เกลือ แล้วก็น้ำปลานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงจืดมะระกระดูกอ่อนของเรา พริกหยวกกับหัวหอมลงไป ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ใส่พริกไทยลงไป ใส่หอมลงไป อาหารวันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ปลาหมึกผัดพริกไทยดำ แกงจืดมะระ กระดูกอ่อน แล้วก็มะเขือเผาไข่ต้มนะคะ เป็นยำนะคะ โอเค ทานข้าวกันค่ะทุกคน Let's try this one.
Today my mom work
Wow.
already
Wow, すごい。
and she met relative and she talk one hour.
Good. いいですね。It's good for her also.
Hmm? You see らっきょ
Mm. For yeah. Let's try. อร่อยนะ Like this. อืมอาจจะกินได้ ถ้าเผาอร่อยทุกคน ถ้าใครแบบเป็นคนกินมะเขือยาวหรือมะเขือไม่ค่อยเก่งอ่ะตูนว่าเมนูนี้น่าจะแบบโอเคอยู่นะ กระดูกอ่อนนะคะ อืม นุ่ม
นุ่ม
มะเขือเวลาเอาเผาแบบเนี้ยหวานมากเลยทุกคน แต่ตูนจะไปหาพันธุ์มะเขือยาวมาปลูกอยู่นะคะปีหน้า อันที่จริงอะอยู่ไทยตูนก็ไม่ค่อยกินมะเขือนะ กินได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ตูนชอบกินผักอย่างอื่นมากกว่า ไม่ไม่ปลูกมะเขือปีนี้นะ เพราะว่าปีที่แล้วอะมะเขือพวงตูนอะโดนหนอนกินหมดเลยทุกคนแล้วหนอนตัวเท่านี้ <laughs> หนอนตัวเท่านี้ เป็นผ้าติดตาตูนเลยอะทุกคนหนอนตัวเบ้อเร่อเลยอะมะเขือพวงอะมะเขือพวง eggplant
อ๋ออืม
<laughs> มันเป็นภาพติดตาตูนเลยทุกคนตูนเลยแบบ ปีนี้ฉันจะไม่ปลูกมะเขือพวงแบบ มันช็อกมากอะแบบ ตูนช็อกมากตูนก็ว่าแล้วโอ้ใบมะเขือพวงมันหายไปไหนหมด เพราะว่ามะเขือพวงตูนต้นสูงมากอะแล้วแล้วแบบ โอ๊ยพอมาเห็นแบบแจ็คพอตเลยอะแล้ววันนั้นอากิไม่อยู่บ้านอะอืมน่ะตูนแบบ ตูนเลยจำว่าตรงไหนจุดไหนที่ตูนเจอนะคะ แล้วตูนก็บอกอากิว่าที่ตูนเจอแล้วอากิก็มาจัดการให้ตอนที่นางเลิกงานนะทุกคน เพราะตูนเป็นคนที่กลัวหนอนแบบ panic มากอะตูนไม่กล้าออกหลังบ้านเลยอะเพราะตูนเจอเจอตัวใหญ่ขนาดนั้นตูนไม่กล้าออกหลังบ้านเลยนะคะทุกคน ก็แล้วคนที่ถามว่าเอาแล้วกลัวกลัวหนอนแล้วทำไมถึงปลูกผักอ่ะมันคนละเรื่องกันนะทุกคนเพราะว่าเราเราชอบนะทุกคนเราก็อยากเอาชนะความกลัวเราเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนคนที่กลัวแมลงสาบหรือกลัวแมงมุมอ่ะมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ทุกคนเราก็พยายามที่จะใช้ชีวิตให้ปกติมากที่สุดอ่ะเราปลูกผักเราก็รู้ว่ามันต้องเจออ่ะแต่เราก็อย่าไปหนีมันขนาดนั้นเลยทุกคน แต่ก็หนีแหละ <laughs> ถ้าสมมติเจอตุนก็หนีนะตุนวิ่งเลย <laughs> แล้วตูนเป็นคนที่แปลกมากเลยสัตว์ที่ตูนควรจะกลัวแต่ตูนก็ไม่กลัวอย่างงูอย่างเงี้ยตูนก็ไม่ได้กลัวนะตูนกับอากิก็ไม่ได้กลัวงูนะทุกคนตอนที่ตูนไปสวนสัตว์เขาเขียวอะเขาขออาสาให้แบบเอ่อไปโชว์การแสดงงูหลามใช่ไหมของขอตูนอาสาเอางูคล้องคอเลยอะแบบตูนก็ไม่ได้กลัวงูหลามแต่ถ้างูมีพิษเราก็ระวังนิดนึงนะคะถ้าเป็นงูมีพิษก็ไม่กล้าจับนะแต่ถ้างูไม่มีพิษตูนกล้าจับนะอืมแต่ตูนก็แยกไม่ออกหรอกว่าอันไหนมีพิษหรือไม่มีพิษอากิจะเชี่ยวชาญมากกว่าตูนเพราะว่าสวนที่เราทำอ่ะทุกคนที่ทุกคนเห็นนะสวนบ้านปู่คุณปู่คุณย่าเราเจองูกันแทบทุกเดือนเลยนะ <laughs> เราเจองูกันแทบทุกเดือนเลยเวลาอากิแบบอากิเอ่อตัดหญ้านะคะก็จะเจองูนะคะเพราะว่าเราดูไม่ทั่วถึงนะคะทุกคนมันแบบมันพื้นที่มันเยอะเกินเราดูไม่ทั่วถึงอะแต่คนที่ไม่กลัวอะไรเลยคือเก่งมากเลยนะเหมือนอากิอะไม่กลัวอะไรเลยไม่กลัวเลยเป็นมิตรกับสัตว์ทุกชนิดทุกชนิดเลยแม้กระทั่งผึ้งอะอากิก็กล้าจับนะเอาผึ้งมาไต่บนตัวหรือว่าแมงมุมหรืออะไรประมาณเนี้ยทุกคนเป็นคนที่รักสัตว์แบบมากมากๆเลยอากิอะรู้ยันไข่แมลงอะว่าถ้าเจอไข่แมลงตัวเนี้ยเอ่อตรงแบบผักของเราหรืออะไรประมาณเนี้ยอากิจะรู้เลยว่าโตขึ้นมาจะเป็นแมลงตัวไหนหรืออะไรประมาณเนี้ยนางก็จะบอกว่าอันนี้อย่าฆ่านะอย่าเด็ดทิ้งนะอย่าอะไรพวกเนี้ย And how was pancake today? Uh, that almond honey.
Oh, I put that box, bento box in refrigerator, so
<laughs> Honey,
hard.
it hard.
Mm.
So hard to eat it.
It's hard, but still, still a little bit soft.
Mm.
After I finish to eat, let's smoke, huh?
Mm.
Because I have to come back. I
Why?
work, picture work.
โอเคฮะ ทุกคนสำหรับใครที่ถามว่าทำไมพวกเรากินกันเยอะแล้วทำไมพวกเราไม่อ้วน เราออกกำลังกายกันนะคะ เดินค่ะ พวกตุนเดินกันแทบทุกวัน ทุกวันเลยอะ อืม ระยะเวลาขึ้น เอ่อ ระยะกิโลขึ้นอยู่ของแต่ละวัน แต่ว่าเกิน สาม กิโลทุกวัน ทุกวันนะคะ บางวันอากิลากตุนไปเดินเป็น สิบ กิโลทุกคน อ๋อ แล้วก็มี weight training นะคะ ตูนก็จะมี squat บ้าง วันละ ยี่สิบ ยี่สิบ ครั้ง สิบ ครั้ง สามสิบ ครั้ง แล้วแต่ แล้วแต่อารมณ์ตูนเลย แต่อากินี่จะแบบเสมอต้นเสมอปลายมากกว่า แบบนางก็จะมีเล่นบอลยางนะคะ แล้วก็มี squat แทบทุกวัน หมดเมนูนี้ แต่ว่าตูนก็รู้สึกว่าตูนอ้วนนะ ทุกคน ตูนอ้วนมากขึ้นกว่าตอนที่ตูนแต่งงาน อ่า จัดงานแต่งนะ แล้วตูนก็รู้สึกว่ามันเหมือนมันกระชับขึ้นอะ เพราะเราเดินแทบทุกวันเลยอะ ออกกำลังกายแทบทุกวัน มัน มันกระชับขึ้นอะ น้ำหนักเราอะไม่ได้ลดหรอก แต่ว่ามันกระชับ สัดส่วนมันกระชับลงนะคะ มัน firm ขึ้น ถ้าจะให้ดีอะ ตุนควรจะควบคุมอาหารเหมือนตอนที่ตุน เหมือนตอนที่ก่อนงานแต่งอะ ไอ้นั้นตุนควบคุมอาหารจริงๆ ตุนควบคุมแป้ง ควบคุมของทอด แต่ว่าก็เครียดนะ ถ้าควบคุมตลอดเราก็เครียดนะ แต่มันก็มีขึ้นบ้างลดบ้าง ไม่เป็นไร ไม่เคยอ้วนกว่านี้แล้วตุนอะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองชิมพายข้าวโพดกันนะคะ ก็ตอนนี้กำลังอุ่นแล้ว เดี๋ยวให้ดูเนื้อ ให้ดูความเสียงกรอบ อุ้ยเสียงมันกรอบมากทุกคน อ่า นี่นะคะนะคะไส้ข้างใน เดี๋ยวกิน อืม อร่อย ถ้าใครชอบกินพายข้าวโพดอะของแมคโดนัลด์ทุกคน เหมือนเลย แล้วหวานน้อยกว่าด้วย ตุนชอบ ตุนเป็นคนชอบสั่งพายข้าวโพดแมคโดนัลด์ประจำนะ แล้วตุนก็รู้สึกว่ามันหวานเกินไป แต่เนี่ยกำลังดีแบบหวานน้อยสำหรับตุนอะ ตุนชอบกินแบบเนี้ย อร่อยมาก ครีมจะไม่เลี่ยนเลยนะทุกคน เพราะเราใช้ใส่แต่นม น้ำผึ้งแล้วก็ข้าวโพดนะคะ มีเนย ด้วยแต่เราใส่ไม่เยอะ อร่อย โอเคทุกคนวันนี้ตุขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บ้านญี่ปุ่นคนนี้ต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน หวังว่าจะชอบสูตรสูตรขนมสูตรอาหารตุนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ตุนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ